สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้วที่ช่องเดอะห้าพันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Sonaria นะครับผมซึ่งตอนนี้ map Sonaria ก็ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับผมเมื่อตอนเช้านี้เลยเมื่อตอนหกโมงนี่คือเจ้าตัวละครใหม่ของทางเกมนะครับผมซึ่งเจ้ากระต่ายเนี่ยหรือตัวละครเก่าที่เพิ่งมาจัดกิจกรรมใหม่เนี่ยก็อยู่ในหน้าเมนูนี้นะครับผมก็ภารกิจเดียวกับเจ้าสิงโตก่อนหน้านี้เลยนะครับผมแค่เข้ามาแทนที่เจ้าสิงโตนะซึ่งนี่ก็คือหน้าตาเจ้าเคนริวนะครับผมนี่คือหน้าตาเคนริวที่ remodel แล้วนะครับผมเอาล่ะเรามาดูเสียงร้องเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่าเริ่มจากเสียงขู่นะครับเสียงเป็นมิตรเสียงธรรมดาเสียงเออเออแป๊บนึงแป๊บนึงเสียงประกาศอาณาเขตโตแล้วมันก็เหมือนแบบเสียงทุ้มๆนิดนึงนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครแฟมิเลียเนี่ยมันก็สามารถลงลาวาได้ด้วยนะครับผมนี่ครับสามารถอาศัยอยู่ในลาวาได้แบบสบายครับชิวๆเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าแฟมิเลียตอนโตนะครับผมนี่คือหน้าตาแฟมิเลียตอนโตนะครับผมมาดูท่าขู่กันเลยนี่ครับสำหรับท่าขู่นะทุกคนและนี่คือท่ากลัวนะครับหมอบกลัวก็ถือว่าเป็นตัวละคร
Wow.
creature ตัวหนึ่งที่สวยงามมากเลยนะครับผมกัดก็แค่ติดสถานะไฟนะครับผมไม่สามารถพ่นไฟได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเจ้าแฟมิเลียเนี่ยเป็นตัวละครระดับ tier สี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย